สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราพามากินอะไร
ส้มตำต้มบักหอยยังไง
โอ้ยทุกคน มันน่ากินมากเลยอ่ะ หอมแบบส้มตำแบบหอม
กลืนน้ำลายกึกๆอยู่ <laughs> ฉันว่าจิมันจะติตกเฟซยับออกกันแน่
ไปเร็ว วันนี้ <coughs> วันนี้เราก็จะไม่พูดมากนะคะ มาก่อนค่ะ
ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ
ไป ลุย
ลุยได้ โอ้ย
ขนมจีน ใส่ใบตองมา
คือแต่หักคืออยู่ร้านใดเอาหอย
ร้านผัก
เอาหอยหอยยังไง
ไม่ได้เอาน้ำปลามาซิดเนาะ
ตุยเอารถ
วันนี้ของกินเยอะมาก
อู้ยน้ำแตก
ว่าตังจะกินเหรอลูก ไปนี้ค่ะ
ก่อนสดเลยเด้อ
อุ้ยหอยบักใหญ่ <laughs> ลืมข่าวลืมข่าว
อู้กินตา
หอยบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้ ดูดูดู สิได้หมดบ่ โอ้ได้บ่หมด เอาขยำให้น้ำเนี้ย หางขาด
หวานแฮง
ตุยเลยแบบนี้ มันพูดเลยค่ะ
คือช่องนั่นแหละ เอาตังค์กับคืนก็คือ
หวานมาก
ส่วนอีหลี
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ยับได้น้อยนะฉันติดตกเฟรมแล้ว ทำไมกระแสบ ทำไมถุงจากบาท
อร่อย 20 บาท
มันไม่ขายแบบนี้หรอบอก ตอนฉันไปย่างก็ไม่เห็น
ร้านที่มีแกงหน่อไม้ กินบ่
เออตังไปโดนกล้อง
ไอ้ตัง กว่ากูสิได้กินแล้วโซ
ก็มันกลัวมาเบิ่งเอาเองแทงเอง
อร่อยอ่ะ
แซ่บอีหลี หัวหอยนี่หยังปึ๊ดๆนะ
เนาะ อันนี้เรา ได้หอยปังนะคะทุกคน ซื้อมาจากตลาด
โลจักบาท
เท่าไหร่วะลืม
130เด้อนี่ เบิดนี่140ป๊าบเกินออกไง โอ้สุดเลย
อร่อยมาก
ปลาแดกตอน อืม
น้ำเยอะ กินกับส้มตำก็อร่อยเนาะ
เข้ากันขนาด อืม น้ำแตก
พริกหวาน อืม
หวานอันหวานหวาน หวาน อืม เทเทื่อหนาเขาซื้อมาแบบ เสียบไม้ร้านน้ำจิ้มดีกว่าเธอ
อร่อยเนาะ
อืมหวานอ่ะ ก็เหนียวเลยเด้
ไม่ได้ต้มนาน ถ้าเปลือกหลุดก็ยกออกเลย เคี้ยวกึดๆเลย มาเด้อมากินข้าวเย็นนำกันเด้อจ้า พายุก็เข้า ฝนตกทั้งวันเลย
เออจังซี่เลย คือยามไปนา
โอ้ย น้ำหอย
มาใหม่เจ้านี่แซ่บ
หือ
มาใหม่เจ้านี่แซ่บ เจ้านั่นน่ะโว้ย บ่สดก็บ่สด
เปรี้ยว อันนี้ไม่เปรี้ยว อันนี้หน่อไม้สด
ปล่อย เข้าตา
คักเอาตังเนาะ ตังตามตีก็ตีเตียงตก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 
คัน สิปลาแดกตอน
เผ็ดอยู่เด้เนี่ย
แต่เธอว่าเขาใส่พริกหน่อย
มันแดง
โอ้ เธอ
หืม
เขาคุ้งหน่อยหนึ่งเบิดอีกเลย
เบิดกะกิน โอ้ย บ่เผ็ดบ่แซ่บเลยเนาะ ตัวขาวขาว
ยังยำ อิ่มแล้วบ่ ปอกกับเขากันค่ะ
สวยแน่ เผ็ดจิตจัด
โอ้ยเผ็ด
กินหลายคนมันจังสิแซ่บ กินผู้เดียวมันบ่แซ่บเด้
อีหลี ตำบักหุ่งกินผู้เดียวบ่แซ่บ ต้องญาติกัน
เว้ย น้ำกระจายเลย
เออ หม้องนอนฉันนี่
อืม
นัวปลาแดกตอน
รสชาติคล้ายๆหอยนาเหมือนกันนั่นแหละเนาะ
บ่เหนียวพร้อม
หวาน
เดี๋ยวชูมาก่อน
เผ็ด
ไปจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตำบักหุ่งต้นหอย ต้มหอย <laughs> เผ็ด ตำบักหุ่งต้มหอย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้พวกเราแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย